เผื่อท่านใดเข้ามาแล้วแบบ เฮ้ย ดอกเป็นแบบนี้ หรือท่านใดปลูกกุหลาบแรกๆแล้ว เฮ้ย ทำไมกุหลาบฉันเป็นแบบนี้ เลี้ยงมากับมือนะ แต่มา มันเนี่ย ดำแบบนี้ อันนี้ไม่ได้เห็นแล้วค่ะ เพลี้ยไฟโหดมากเลยนะแบบเนี้ย มันดูดน้ำเลี้ยงกลีบดอกหมดแล้วค่ะ นี่ถ้าบานมาก็เละๆอะค่ะ ไม่สวย จริงๆต้องตัดนะ ต้องตัดแล้วแหละ เนี่ยบานมาก็ไม่สวย เนี่ยค่ะ ใบ ใบที่โดนเพลี้ยไฟก็จะหงิกๆแบบนี้ นี่คือใบปกติของเขาเนาะ เทียบกัน ใบปกติกับใบที่โดนเพลี้ยไฟค่ะ ฉะนั้นก็ต้อง เอ่อ ป้องกันไว้เนาะ เดี๋ยวปอยจะใช้วิธีการ เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวค่อยตัด เอ๊ะ ตัดเลยก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดออก แล้วก็เดี๋ยว ค่อยพ่นยา ใหญ่แล้ว ไม่ใช่ยาแบบนั้นนะ ของปอยจะพ่นเป็นสไลด์ ไม่ก็สบู่กำมะถันค่ะ ออยเอยออยใจก็ชีวภาพนะ ก็คือ